Welcome to TakeKPOP จ้า วันนี้มีประเด็นดราม่าร้อนๆจากฝั่งจีนมาเล่าให้ฟังกันบ้างนะ เป็นเรื่องของนักแสดงสาว ZhaoLusi นั่นเอง จริงๆแล้วเนี่ยควรจะเป็นการคัมแบ็กครั้งสำคัญของเธอนะ หลังจากพักงานไปช่วงใหญ่เพราะปัญหาสุขภาพนั่นเอง แต่ก็ดันมีเรื่องที่ไม่คาดคิดเข้ามาเกี่ยวพันนะ จนทำให้โปรเจกต์ใหม่ที่แฟนๆรอคอยเนี่ยต้องเจอเข้ากับปัญหาเขาอย่างจังเลยทุกคน เดี๋ยวแอดเล่าให้ฟังนะ ก็ต้องบอกว่าจุดเริ่มต้นการกลับมาของ ZhaoLusi เนี่ยบอกเลยว่าหลายๆคนจับตามองกันมาก เพราะว่า ZhaoLusi เนี่ยเป็นนางเอกที่แบบโอ้โหโด่งดังมากๆเลย แล้วก็มีแฟนนอกประเทศเยอะมากๆ ผลงานเก่าๆของเธอเนี่ยก็ประสบความสำเร็จหมดเลยนะ เรียกได้ว่าเป็นนางเอกที่ติด top list ตลอดกาลเลยแหละ แต่ว่าในช่วงปลายปี 2024 เนี่ยเธอก็ต้องหยุดพักงานไปเกี่ยวกับข่าวที่แบบบริษัทของเธอคือแบบเอาเปรียบมากกดดันมากอะไรแบบนั้น ถ้าใครตามก็จะทราบกันดีนะ จนทำให้เธอเนี่ยมีปัญหาทางด้านสุขภาพใจสุขภาพกายนะเรียกได้ว่าป่วยไปหมดเลย แล้วก็พักไปหลายเดือนเลย สุดท้ายเนี่ยแฟนๆก็รอคอยว่าเมื่อไหร่เธอจะกลับมาจนมีโปรเจกต์ใหม่ล่าสุดที่ชื่อว่า LoveAmbition นั่นเองทุกคน ซึ่งก็มีการประกาศขึ้นมาพร้อมกับการคัมแบ็กของ ZhaoLusi นะ ในบทบาทที่แตกต่างออกไปเลยแหละ ในซีรีส์ LoveAmbition เนี่ยทาง ZhaoLusi เนี่ยรับบทเป็นผู้ประกาศข่าวชื่อดังทุกคน ที่ชีวิตภายนอกเนี่ยดูเหมือนจะสมบูรณ์แบบนะสดใสมีความสุข มีสามีเป็นนักธุรกิจใหญ่เลย มีครอบครัวในฝัน แต่ความเป็นจริงเนี่ยกลับไม่เป็นอย่างที่เห็นนะ เพราะว่าชีวิตสมรสของเธอเนี่ยเต็มไปด้วยการควบคุม การขัดแย้งแล้วก็ความกดดันนะ ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยทางด้าน ZhaoLusi เนี่ยก็ต้องตัดสินใจหย่าแล้วก็พยายามหาความสุขในแบบของตัวเองนะ นี่ก็เป็นบทแบบคร่าวๆละกันนะทุกคน ซึ่งบทบาทนี้เนี่ยก็คือเป็นความแบบเขาเรียกว่าท้าทายความสามารถของ ZhaoLusi เลยนะ เพราะว่ามันไม่ใช่แนวแบบรักโรแมนติกใสๆแบบเนาะแต่ว่ามันเป็นบทที่แบบโอ้โห ต้องเป็นผู้หญิงที่ผ่านความแบบเจ็บปวดรวดร้าวแล้วก็ประสบการณ์มากมายจนเข้มแข็งขึ้น ซึ่งแอดเชื่อว่าตรงนี้เนี่ยก็โยงเข้ากับเรื่องของชีวิตที่เธอเจอมาจริง ๆ ได้เลยแหละเรียกได้ว่ากว่าเธอจะผ่านมรสุมต่างๆมาเนี่ยโอ้โห มันยากมากทุกคน มันยากแบบยากจริง ๆ นะ ก็เรียกได้ว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นการเขาเรียกว่าพิสูจน์ฝีมือของเธออีกหนึ่งครั้งเลยแล้วกันเนาะซึ่งเธอก็ทำออกมาได้ดีอยู่แล้วแหละ แต่ว่าทีนี้เนี่ยมันมีปมดราม่าเกิดขึ้นทุกคนเกี่ยวกับคดีลึกลับนะ ซึ่งถามว่าตรงนี้มันเกี่ยวกับ ZhaoLusi ไหมจริงๆมันก็ไม่ได้เกี่ยวโดยตรง แต่ว่าก็มีการโยงเข้ามาหานะ ซึ่งแน่นอนแหละว่าความฝันมันก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเพราะว่ามันเกิดเรื่องที่ไม่มีใครคาดคิดขึ้นมา เมื่อหนึ่งในนักแสดงร่วมเนี่ยคือถูกโยงเข้ากับคดีการเสียชีวิตของชายหนึ่งคนนั่นก็คือวี่เหมิงหลงนะทุกคน ซึ่งคนนี้ก็เป็นนักแสดงแล้วก็เป็นนักร้องชาวจีนเหมือนกันเพิ่งเสียชีวิตไปไม่นานนะก็เป็นคนที่มีชื่อเสียงโด่งดังเลยทีเดียวแหละอ่ะทีนี้เล่าให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะ คือหนึ่งคนที่เป็นนักแสดงในเรื่องเดียวกับ ZhaoLusi เนี่ย มีคนบอกว่าเขาอยู่ในปาร์ตี้สังสรรค์ในคืนก่อนที่วี่เหมิงหลงเนี่ยจะเสียชีวิตนั่นเองนะ ซึ่งก็มีการโยงเข้ามานะ เพราะว่าคนคนนี้เนี่ยก็คือเล่นเรื่องเดียวกันด้วย แล้วก็ มีโอกาสที่จะเกี่ยวโยงกับปมการเสียชีวิตของอี้เหมิงหลงนะ ก็เลยเป็นดราม่าขึ้นมาเพราะว่าไหนๆก็คือเรื่องมันดีทั้งหมดแล้วทุกอย่างมันโอเคแล้วเนี่ยก็ไม่อยากให้นักแสดงที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เรื่องการเสียชีวิตเนี่ยมาเล่นหนังเรื่องนี้ด้วยนะทุกคนก็เลยรู้สึกว่ามันจะส่งผลให้ภาพลักษณ์ของ ZhaoLusi เนี่ยเสียหรือเปล่าอยากให้ถอดบทของคนนี้ออกไปนะแล้วก็บอกว่าโอ้โหมันเป็นเรื่องที่แฟนคลับตั้งตารอมากๆเลยไม่อยากให้เกิดเรื่องแบบนี้เลยคือเอาคนที่แบบมีความเกี่ยวโยงซึ่งแม้ว่าจะไม่ได้เกี่ยวโยงโดยตรงหรือว่ามีข่าวยืนยันเนี่ยก็ตามแต่เถอะก็รู้สึกว่าไม่ดีเหมือนกันที่เป็นแบบนี้นะเพราะว่าอยากให้ทุกอย่างมันใสบริสุทธิ์แบบนี้แล้วกันเนาะซึ่งแน่นอนแหละมันก็เป็นประเด็นดราม่าขึ้นมานะแล้วก็เป็นที่ถกเถียงบนเว่ยบอเลยทีเดียวหรือว่าที่ถกเถียงในโซเชียลต่างๆเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันเป็นประเด็นถกเถียงกันเพราะว่าบางคนก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันควรจะตัดออกไปจากซีรีส์เลยไหมหรือว่ายังไงแต่บางคนก็บอกว่ามันก็ไม่ได้มีการยืนยันว่าเขาเป็นคนที่ทำผิดแต่อย่างใดเพียงแค่พบในปาร์ตี้เท่านั้นอะไรแบบนี้ซึ่งความเห็นมันแตกเป็นสองฝั่งทุกคนงั้นแอดถามทุกคนหน่อยว่าทุกคนเนี่ยมีความเห็นว่ายังไงรู้สึกยังไงควรตัดออกไหมหรือว่ารู้สึกว่ามันก็เป็นเรื่องปกติลองเล่าให้แอดฟังหน่อยว่าทุกคนมีความเห็นยังไงนะและที่นี่คือ TakeKPOP ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับเป็นกำลังใจให้แอดได้จ้า